สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคน วันนี้จะมาพูดในเรื่องของ การดูถูกคน เอฟ ซี มีความเห็นยังไงคะ กับการที่เราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว แต่มีการดูถูกกัน ใน ในฐานะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งก็มองว่ามันก็ ไม่โอเคเนาะ แต่ก็ จะไม่พูดลงลึกนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอก ประเด็นดราม่าต่างๆ ก็ไม่ค่อยอยากพูดถึง แต่เราพูดถึงในมุมมองของการที่คนเราไม่รู้จักกัน แล้วมันมันมาดูถูกกันเนี่ย มันก็ไม่ถูก แล้วคนที่โดนดูถูกอ่ะ คือคนทำงาน ทำงานเป็นจริงเป็นจัง ดูแลคนกี่คน ดูแลศิลปินกี่คน ต้องทำงานหลายๆด้านมากๆ บริหารงานต่างๆหลายอย่าง ใช่ไหมคะ คาเฟ่เอ่ย ค่ายโตเกียวมิวสิกเอ่ย แคบหมูอีก โรงงานแคบหมู เป็นอินฟูอีก เป็นพรีเซนเตอร์อีก ชื่อเสียงที่สะสมมา การทำงานที่สะสมมาเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช้สมองล้วนๆ ใช้สมองใช้การ create ว่างไม่ได้เลย ว่างก็ทำคอนเทนต์งานทั้งนั้น ความพัฒนาของค่ายโตเกียวมิวสิกก็เหมือนกัน แรกๆไม่มีอะไร แรกๆก็ดูธรรมดามาก เป็นค่ายเล็กๆค่ายหนึ่ง ตอนนี้เหรอ ศิลปินกี่คน เวทีอลังการงานสร้างมาก คนดูในงานเท่าไหร่ งานทั้งเดือนมีเท่าไหร่ เนี่ย แล้วคนอย่างเงี้ยเราจะไปดูถูกเขา มันไม่เกี่ยวหรอก เอฟ ซี การที่คนคนเราคน เอ่อ คนเราอ่ะ จะมีครอบครัวสักคนอ่ะ ต้องมานั่งคิดว่าเธอมีเท่าไหร่ ฉันมีเท่าไหร่ มีมากมีน้อยแค่ไหน เวลาคนสองคนมาอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องพัฒนาไปข้างหน้า มันก็ต้องร่วมสร้างไปข้างหน้า จริงไหมคะ เอฟ ซี นักร้องศิลปินในค่ายมากี่คนแรกๆ ที่เห็นเห็นน่ะ น้องยูริ เอ้ย น้องยูริยังไม่มา โทษทีนะคะ น้องซีแกม ครูชินจัง น้องก้อง แดนเซอร์ยังไม่มีเลย จนเราต้องมีการพัฒนาน่ะ รับสมัครแดนเซอร์เข้ามา รับนักร้องเพิ่ม เข้ามา เพื่อให้ค่ายมันเติบโต ใช่ไหมคะ ค่ายโตเกียวมิวสิกก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เรื่องส่วนตัวนะเราไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ สนใจที่เนื้องาน แต่ความเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนคิดบวกไม่เคยให้ร้ายใคร ไม่เคยให้ร้ายใครจริงๆไม่เคยดูถูกใครมีแต่โอบอุ้ม คนไหนที่ไม่มีก็ช่วยให้มั่งมี คนไหนเห็นไหมคะนัก บางคนลำบากเข้ามานะคะอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะคะ แต่ได้รับความโอบอุ้ม ทำงานด้วยใจ ระยะทางไม่ถึงปีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พาไปไหนคะ พาไปเวียดนามเหมาลำค่ะ ใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่ แค่เราไปเห็นเขาไปเราก็มีความสุขแล้ว เห็นนักร้องในค่ายได้ไปเห็น ทุกแผนกได้ไปอ่ะเรากับมีความสุขทั้งที่เราไม่ได้ไปกับเขาอ่ะ ใช่ไหมคะ แล้วคนอย่างเงี้ยเหรอที่โดนจะโดนใครก็ไม่รู้อ่ะ มาดูถูกกันเนี่ย ใช่ไหม การเป็นคนเนี่ยมันดูถูกคนน่ะมัน มันก็ไม่โอเคนะเราก็ไม่รู้จักเขาเนาะ จริงๆนะคะเนี่ยก็งงเหมือนกัน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พัฒนามาขนาดไหน ใช้สมองล้วนๆเลยนะคะเนี่ย มันไม่ได้มาง่ายๆนะต้องใช้อะไรบ้างอะ ทำงานก็ต้องให้ใจ คนไหนมีทุกข์ก็มาปรึกษา สุขก็สุขร่วมกันทุกข์ก็ทุกข์ร่วมกันในค่ายอะค่ะ อืม นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอฟ ซี ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ฝากผลงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะฝากงานต่างๆฝาก อี พี ต่างๆด้วยนะคะอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปชมกันนะคะเพื่อสนับสนุนนะคะให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ เจริญขึ้นเป็นพันๆล้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ